คู่หวังเป็นอันดับหนึ่งของไทยพ่ายในการแข่งขันแบดมินตัน ต้องการเข้าสู่รอบชนะเลิศแต่พลาด ในการแข่งขันแบดมินตันรายการไฮโล โอเพ่น 2025 ที่เมืองซาบรูเคน เยอรมนีคู่ผสมที่ประกาศว่าจะเป็นอันดับหนึ่งของไทย ประกอบด้วยรุษฐนภัค ไตเติ้ลและเจน เฌอย์ณิชาต้องพบกับคู่มือที่แข็งแกร่ง จากฝรั่งเศส ทอม กีเคล และเดลฟิน แดรูคู่มืออันดับ2ของรายการและอันดับ 6 ของโลก แม้ว่าไตเติ้ล เจนจะแสดงผลการแข่งขันที่น่าทึ่งแต่ก็ยังไม่พอที่จะชนะคู่มือจากฝรั่งเศส พวกเขาพ่ายอย่างเสียดายในเกมที่ 3 โดยคะแนน 16-21 หลังจากชนะเกมแรก และแพ้เกมที่ 2 ผลรวมคะแนนเป็น 1-2 เกม แต่นี่คือจุดที่น่าสนใจ คู่ไทยนี้ได้แสดงผลการแข่งขันที่น่าทึ่งในการแข่งขันระดับโลก และการแพ้ในรอบรองชนะเลิศนี้ไม่ได้แสดงถึงความพยายามและความสามารถของพวกเขาแต่เป็นการเตรียมความพร้อมสำหรับการแข่งขันในอนาคต คุณคิดว่าคู่ไทยนี้จะกลับมาสู้ในรอบต่อไปได้อย่างไร อย่าลืมแสดงความคิดเห็นของคุณในส่วนความคิดเห็นด้านล่าง และอย่าลืมติดตามข่าวกีฬาแบดมินตันอื่นๆกับเรา